ตำนาน เสาไม้แห่งการสังเวยเงา Kageku Bashira no Densetsu ณหมู่บ้านยามาคุโระอันเงียบงันกลางหุบเขามีเสาไม้ต้นหนึ่ง ตั้งตระหง่านอายุริมบึงน้ำดำสนิท ไม่มีใครกล้าแตะต้องหรือแม้แต่เข้าใกล้มันในยามค่ำคืน ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าเสานี้คือเสาไม้แห่งการสังเวยเงา เสาไม้ที่ใช้ผูกวิญญาณมนุษย์กับโลกมืดในพิธีต้องห้ามที่ถูกลืมเลือนไปจากประวัติศาสตร์จุดเริ่มต้นของเสานี้ ในสมัยเอโดะตอนปลายหมู่บ้านยามาคุโระเผชิญภัยแล้งอย่างรุนแรงฟ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลพืชผลตายเรียบเด็ก และผู้สูงอายุเริ่มล้มตายกันเป็นแถ ว่าหัวหน้าหมู่บ้านในขณะนั้นชื่อว่าคุโรดะซาเอมง จึงเดินทางไปยังวิหารร้างที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าและได้พบคัมภีร์โบราณ ซึ่งบอกวิธีเรียกเงาแห่งฝน โนเคซึ่งเป็นภูตเงาโบราณผู้สามารถบันดาลสายฝนแต่ต้องแลกด้วยบางสิ่งที่ไม่มีใครยอมจ่ายเงาของมนุษย์ พิธีกรรมต้องห้ามเมื่อกลับมาที่หมู่บ้านซาเอมงสั่งให้สร้างเสาไม้แห่งการสังเวยเงา ขึ้นจากไม้ฮิโนกิที่ตัดตอนพระจันทร์เมื่อที่สุด โดยต้องปลุกเสานี้กลางคืนเท่านั้น และทุกขั้นตอนต้องไม่มีเงาของผู้ใดตกต้องไม้ ไม่เช่นนั้นเงาของผู้นั้นจะถูกผูกติดกับเสาตลอดกาลจากนั้นเขาเลือกเด็กสาวในหมู่บ้านชื่ออาโอโกะที่เกิดในวันไร้เงา เชื่อกันว่าเป็นวันที่เงาของดวงวิญญาณอ่อนแรงที่สุด เธอถูกบังคับให้เข้าพิธีสังเวย โดยให้ยืนเงียบๆหน้าเสาไม้ในคืนเดือนดับขณะที่หมอผีทำพิธีดึงเงาของเธอออกแล้วตอกตะปูศักดิ์สิทธิ์ตรึงเง หานั้นลงกับเสาทันใดนั้นเงาของอาโอโกะดิ้นรน และร้องไห้อย่างเจ็บปวด ทั้งที่ร่างจริงของเธอไร้เสียงเธอค่อยๆยืนแข็งทื่อก่อนที่เลือดจะไหลออกจากตาและล้มลงตายส่วนเงาของเธอยังคงดิ้นอยู่ที่เสาไม้เหมือนมีชีวิตผลที่ตามมาหลังจากพิธีนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก และหมู่บ้านฟื้นฟูได้ในเวลาไม่นานชาวบ้านดีใจ และยกย่องซาเอมงแต่ในไม่ช้าเงาของผู้คน ก็เริ่มแปลกไปบางคนเดินโดยไม่มีเงาบางคนมีเงาแยกตัวออกไปเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนกำลังคิดเองได้คืนหนึ่งเด็กคนหนึ่ง ถูกเงาของตนเองลากลงบึงทั้งเป็นและศพถูกพบอีกวันในสภาพเหมือ ปนโดนบางอย่างฉีกเป็นชิ้นๆแต่ไม่มีร่องรอยใดในโลกจริง นอกจากรอยเงาบิดเบี้ยวที่ยังหลงเหลืออยู่ตรงเสานั้นคำสาปไม่สิ้นสุด หลังจากเหตุการณ์เงาคลั่งหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็กลายเป็นหมู่บ้านร้างชาวบ้านพากันหายสาบสูญอย่างลึกลับยกเว้นเสาไม้นั้นที่ยังคงตั้งอยู่ โดยไม่มีใครกล้ารื้อถอนผู้ที่ลองทำลายเสานั้นมักถูกพบว่าเงาของเขาหายไปและร่างกายกลายเป็น เพียงเปลือกว่างเปล่าเหมือนถูกดูดกลืนตำนานกล่าวว่า หากมีผู้ใดเข้าไปใกล้เสานั้น ในคืนเดือนดับเงาของตนจะถูก เงาอาโอโกะมองเห็นและจะถูกเรียกสู่พิธีสังเวยเงาคอน ครั้งต่อไป อย่าทิ้งเงาไว้เบื้องหลังหากยังไม่พร้อมจะสังเวยมัน แค่กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่า ต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น